บทที่ 1สิ่งนั้นคือโบราณกาลกล่าวขาน เมื่อเวลาผันผ่าน เรื่องจริงก็กลายเป็นตำนาน รามสูรยักษากลายเป็นผู้กระทำผิดก่อกวนชั้นสวรรค์บรรณภพจนวุ่นวาย โดยหารู้ไม่ว่าแท้จริงแล้ว การวิวาทกันจนกลายเป็นศัตรูระหว่างรามสูรและเมขลานั้น เกิดมาจากการที่นางเมขลาเบื่อหน่ายในหน้าที่ เมื่อพระอิศวรบรรทมหลับ นางเมขลาก็ขโมยเอาดวงแก้วมณี ซึ่งมีอิทธิฤทธิ์สามารถดลบันดาลให้พรที่ขอ เป็นไปตามประสงค์ออกมา ตั้งจิตภาวนาขอให้แก้วมณีบังเนตรเทวาทั้งปวงไม่ให้เห็นนาง ขอให้แคล้วคลาดจากเทพาอาวุธทั้งหลาย อีกทั้งยังดื่มกินและอาบน้ำอมฤตเพื่อให้ฤทธากล้าแข็งยิ่งขึ้น เมื่อได้ของมาไว้ในมือ ก็หนีออกจากวิมานพระอิศวรเหาะด้านเมฆาเที่ยวเล่นอย่างสำราญใจ เมื่อพระอิศวรตื่นบรรทมและพบว่านางเมขลาหายตัวไปพร้อมกับแก้วมณี ก็ออกคำสั่งให้เทวาทุกสารทิศออกตามหา ทว่า กลับไร้ซึ่งผู้ใดตามนางกลับมาได้ เทพสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่จึงประกาศให้รางวัล หากใครเอาแก้วมณีมาถวายคืน จะยกนางเมขลาให้เป็นเมีย ครั้นบัญชานี้แพร่งพรายออกไปทั่วสารทิศ ราหูยักษา จึงไปชักชวนสหายรัก มีนามว่ารามสูร ดวงหน้าพลิ้มเพลาของนางเมขลา อันเป็นที่เลื่องลือไปทั่วแผ่นดินฟ้าว่างามงด ทำให้รามสูรโอ้อวดตน ว่าจะตามจับนางมาให้ได้ภายใน3 ราตรี เพราะเหตุนั้น นางเมขลาจึงถูกรามสูรไล่ล่าไม่เลิกรา กระนั้น ก็มิอาจจับนางได้ อีกทั้งยังถูกนางยั่วเย้าโทสะให้หัวเสีย พานต้องขว้างขวานเพชรอันเป็นอาวุธประจำกายใส่ด้วยโทสะบันดาล นางเมขลาก็ล่อหลอกด้วยแสงวิบวับของแก้วมณีให้เป็นที่สนุกสนาน หาว่ายักษ์นั้นพาล แต่แท้จริงแล้ว นางอัปสรผู้นั้นต่างหาก ที่เล่นเย้าไม่ได้ความอันใด แต่ผู้ผิด กลับกลายเป็นรามสูร ที่ถูกกลด่าสาปแช่งชั่วลูกชั่วหลาน เหตุการณ์นั้นก็ผ่านพ้นมา4 ชั่วลูกชั่วหลานแล้ว ทว่า วงศาคณายักษ์ ลูกหลานของรามสูร ก็คงยังถูกกลด่าไม่เลิก ทำเอายักษ์หนุ่มหงุดหงิดใจไม่น้อย ดวงหน้างดงามรูปนั้นยับอยู่ เมื่อเทพาหนุ่มวัยฉกรรจ์ที่มาเข้าเฝ้าพระอิศวร บังเอิญเห็นเขาที่มาหาพี่ชาย ซึ่งเป็นยักษ์เฝ้าวิมานพระอิศวร ล้อเลียนว่าเป็นลูกหลานยักษ์พาล หากแต่รามสุระ ก็หาตอบโต้อันใด นอกจากมองตาขวางด้วยร้อนระอุอยู่ในอกเท่านั้น เขาเป็นลูกหลานรุ่นที่สี่ของรามสูร บิดาเป็นยักษ์ มารดาเป็นนางอัปสร ทำหน้าที่รับใช้เทพผู้ยิ่งใหญ่ด้วยความสัตย์ซื่อและขมักเขม้น แล้วเหตุใด เทวาเหล่านี้ถึงได้ไม่เห็นคุณกัน เอาแต่ล้อเลียนว่าเขาเป็นยักษ์พาล ราวกับว่าเขาไปก่อความเดือดร้อนให้ผู้ใด และสิ่งนั้น ก็เกิดขึ้นกับรามสุระเพียงผู้เดียวเสียน้อย พี่ชายซึ่งมีนามว่ารามเรศ ซึ่งมีอายุห่างกันไม่กี่ปี หาได้กลับมีผู้ใดล้อเลียน ไม่เพียงแต่พี่ชายเท่านั้น เหล่าญาติยักษ์ ซึ่งมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ก็หาได้มีผู้ใดกล้าหยอกเย้า มีแต่เขาผู้เดียวเท่านั้นที่ถูกรังแก ช่างไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย รามสุระอดกลั้นความโกรธเกรี้ยวไว้กระทั่งพี่ชายเสร็จสิ้นหน้าที่ ครั้นพระอิศวรประทานอนุญาตให้พักผ่อนตามอัธยาศัย ยักษ์หนุ่มก็ก้าวเข้าไปหารามเรศอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นน้องมา คนเป็นพี่ก็เอ่ยปากทักด้วยสีหน้าอันยิ้มแย้ม ใบหน้าบึ้งตึง อารมณ์ขุ่นมัว ถูกผู้ใดรังแกมาหรือ ถามอย่างรู้ทัน เหตุใดจะไม่รู้ทันกัน ก็น้องชายของเขามักจะถูกรังแกจากเหล่าเทวาเช่นนี้เสมอนี่ เมื่อครู่ก็ได้ยินเสียงของเทวดาที่เพิ่งออกจากวิมานพระอิศวรเอ่ยปากล้อเลียนด้วย คงจะหัวเสียเพราะเทวาเหล่านั้น เจ้าเทวดาที่มาเข้าเฝ้าพระอิศวรมันหาว่าข้าเป็นยักษ์พาล รามสุระตอบด้วยน้ำเสียงกระฟัดกระเฟียด คนฟังกลั้วหัวเราะน้อยๆ คิดไว้ไม่มีผิดเลย แต่กระนั้นก็แซงถาม อีกแล้วหรือ พอรามสุระพยักหน้าให้ รามเรศก็ยกมือขึ้นยีเส้นเกศาบนศีรษะของผู้เป็นน้อง ถ้อยวจีเป็นเพียงลมปาก ผู้ใดก็เปล่งออกมาได้ เจ้าจะใส่ใจไปใย พี่ไม่ใส่ใจ เป็นเพราะพี่ไม่มีผู้ใดมารังแกเฉกเช่นข้านี่ ที่รามสุระพูดนั้นถูก ลูกหลานของเหล่ารามสูรก็มีเพียงรามสุระเท่านั้น ที่ถูกรังแกล้อเลียน สิ่งนั้นดำเนินมาตั้งแต่เขายังเยาว์วัยแล้ว แม้ตอนนี้จะกลายเป็นยักษ์หนุ่มวัยฉกรรจ์ก็ยังหนีไม่พ้น วัยฉกรรจ์ จะพูดเช่นนั้นก็ไม่ถูกนัก รามสุระเป็นยักษ์หนุ่มก็จริง หากแต่รูปร่างสันทัด ที่ดูจะเล็กกว่ายักษ์ตนอื่นๆ อีกทั้งผิวสีเหลืองทองเนียนละออ ดูเหมือนจะเป็นเทวดามากกว่ายักษ์อยู่โข มีหนำซ้ำ ยังมีใบหน้าพลิ้มเพลา ที่คล้ายคลึงผู้เป็นมารดา ทำให้เขาดูคล้ายกับว่า เป็นเทวาครึ่งยักษ์รุ่นเยาว์ที่เพิ่งแตกหนุ่มเสียมากกว่า ผิดกับรามนเรศ ที่มีรูปร่างใหญ่โต แม้กระทั่งดำรงร่างอสูรเทพบุตรก็ยังสูงใหญ่ ดูแตกต่างจากรามสุระอย่างชัดเจนเลยทีเดียว เจ้าพวกนั้นก็แค่ยั่วเจ้าให้โมโห แต่ข้าไม่ชอบ เหตุใดจะต้องมากลั่นแกล้งกันด้วย รามสุระร้องท้วง ซี่แก้มป่องอย่างชัดเจน ทำให้พี่ชายพลางครุ่นคิด ก็เพราะเจ้าน่ารักน่าเอ็นดูถึงเพียงนี้ยังไงล่ะ ยายเหล่าเทพเทวาถึงได้ไม่อยากรังแกกัน ข้ายังอยากรังแกให้เจ้าร้องไห้เลย รามนเรศยกยิ้ม ถึงจะคิดอย่างนั้นแต่เขาก็ไม่กล้าทำหรอก เพราะตั้งแต่สิ้นบิดามารดาไป เขาก็มีรามสุระเป็นสายเลือดเพียงหนึ่งเดียว การได้เห็นอีกฝ่ายร่ำไห้เป็นความเจ็บปวดอันมิอาจพรรณนา อีกทั้งเขาได้รับปากกับบิดามารดาแล้ว ว่าจะดูแลน้องชายจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ดังนั้น เขาจึงตระบัดสัตย์ไม่ได้ ส่วนเรื่องที่เหล่าเทวดาชอบกลั่นแกล้งรามสุระนั้น เขารู้อยู่แก่ใจดีเพราะแม้ว่าจะเป็นยักษ์แต่ก็มีสหายซึ่งเป็นเทวดาอยู่มากมายนะไม่ถ้วน เรื่องการชักชวนให้รังแกรามสุระนั้น ย่อมต้องเข้าหูเขาอยู่แล้ว แต่นั่น ก็ล้วนเป็นความเอ็นดูหาได้เป็นอื่นใด เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ นั่นก็เพราะเจ้ามีชื่อคล้ายคลึงกับท่านปู่ทวด ปู่ทวดก็คือรามสูรยักษา ข้าไม่เห็นว่ามันจะเป็นเหตุเป็นผลเลย ไม่เพียงแต่เหล่าเทวาด้วย แม้แต่นางอัปสรก็ยังรุมรังแกข้า รามสุระบ่นพึมพำ ก็จริงเพราะการถูกกลั่นแกล้งนั้นหาได้มีเหล่าเทวาอย่างเดียวไม่ยังมีบรรดานางอัปสรที่มักหลอกล่อเขาด้วยน้ำและขนมให้เขาเข้าไปหาเพื่อที่จะลูบคลำเรือนร่างของเขาอยู่เสมอ บ้างก็จับแต่งตัวงดงามเช่นนางอัปสร บ้างก็ใช้ดอกไม้ทัดหูหรือประดับส่วนต่างๆของร่างกาย ร้ายกว่านั้น คือบางนางพยายามที่จะมอบร่างกายให้เขาด้วย ช่างน่ารำคาญใจเสียจริง รามนเรศเห็นผู้เป็นน้องทำแก้มตุ๋ยมากกว่าเดิมก็หัวเราะในลำคอ เพราะเจ้าเป็นเช่นนี้อย่างไรเล่า พวกนางฟ้านางสวรรค์กับเทวดาถึงอยากรังแกเจ้ากันนัก อย่าใส่ใจเลยกลับกันเถิด วันนี้มีเทวาเข้าเฝ้าพระนารายณ์มากมาย อยากจะพักแย่แล้วเมื่อออกปากชวนรามสุระก็ไม่โต้เถียงใดๆยอมทำตามพี่ชายอย่างว่าง่าย เหาะเหินด้านเมฆากลับสู่วิมานอันอยู่ในสวรรค์เบื้องล่าง ราตรีนี้รามนเรศควรพักผ่อนตามประสงค์หากทว่าตกกลางดึกสหายยักษา ผู้ซึ่งมีหน้าที่เฝ้าประตูวิมานพระอิศวรร่วมกัน ก็ตามมาด้วยพระอิศวรมีรับสั่งเร่งด่วนให้รีบเข้าเฝ้า มีเรื่องด่วนอันใด ยายพระอิศวรต้องเร่งให้พี่เข้าเฝ้า ข้าเองก็หาได้รู้ไม่ ไว้ค่อยถามเพลาหน้า ถูกเรียกตัวเร่งด่วนเช่นนี้ต้องมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นแน่ รามนเรศแต่งกายพลางพูดก่อนจะตรงไปคว้าขวานเพชรอันเป็นสมบัติตกทอดมายังรุ่นเหลนไว้ในมือ โดยปกติแล้ว การไปเข้าเฝ้าพระอิศวรนั้น หาได้จำเป็นต้องนำอาวุธไป การที่หยิบติดตัวไปด้วยเช่นนี้ ต้องเป็นเรื่องหนักหนาแน่ แต่อย่างน้อยก็บอกข้าให้รู้ก่อนไม่ได้หรือ พี่เอาขวานเพชรไปด้วยเช่นนี้ข้าอดเป็นห่วงไม่ได้ ก่อนที่รามนเรศจะก้าวออกจากวิมานรามสุระก็ทักท้วงไว้ อีกฝ่ายหันมามอง ครั้นเห็นสีหน้าเป็นกังวลของน้องชาย ก็พลันลำบากใจขึ้นมา ข้ากลับเมื่อไรจะเล่าให้เจ้าฟังหมดทั้งสิ้นอย่างแน่นอน สิ้นเสียงก็เหาะด้านเมฆาตามสหายยักษ์ไป ทิ้งให้รามสุระมองตามอย่างเป็นห่วง ผ่านไปจวบรุ่งสาง รามสุระซึ่งรอคอยการกลับมาของผู้เป็นพี่ผล็อยหลับไปโดยไม่รู้ตัว ก่อนจะต้องสะดุ้งโหยงด้วยอารามตกใจ เมื่อได้ยินเสียงปึงปังดังมาจากด้านนอก พลันรีบลุกจากพื้น ตรงไปยังหน้าวิมานเพื่อต้อนรับการกลับมาของรามนเรศ หากแต่ก็ต้องประหลาดใจ เมื่อเห็นว่าผู้ที่ปรากฏอยู่ตรงหน้านั้น หาใช่ผู้เป็นพี่ชายแต่อย่างใด หากแต่เป็นสหายยักษ์ของรามนเรศ ใบหน้าตื่นตระหนกนั้นทำเอารามสุระมีลางสังหรณ์ไม่ดี แต่ก็ไม่เอ่ยออกไปนอกจากจะถามเท่านั้น พี่ข้ายังไม่กลับมาหรือ อีกฝ่ายมีสีหน้าลำบากใจ
พี่เจ้ายังไม่กลับ และข้าก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาอีกหรือไม่ด้วย
คำพูดมีนัยยะนั้นทำเอาหว่างคิ้วของรามสุระขมวดมุ่นฉับพลัน เจ้าหมายความว่า แม้ไม่อยากจะบอกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเท่าใดนัก แต่ก็จำต้องบอกด้วยความอับจนหนทาง
พี่เจ้าวิวาทกับเทวดาองค์หนึ่ง ถูกซัดร่วงลงจากสวรรค์จนบัดนี้ก็ยังหาไม่พบ
ใจหล่นวูบไปอยู่ยังตะตุ่ม รามนเรศนะหรือหายตัวไป เป็นเช่นนั้นอย่างแน่นอน เพราะทันทีที่สิ้นเสียงอีกฝ่ายก็ยื่นเอาขวานวิเศษมาให้พร้อมว่า
มีสิ่งนี้เท่านั้นน่ะที่ข้าพบ แต่ของพี่เจ้าข้ายังหาไม่เจอ บัดนี้พระอิศวรได้ให้ไพร่พลยักษาตระเวนค้นหาตัวแล้ว ขอเจ้าอย่าได้เป็นห่วง
ไม่เป็นห่วงได้อย่างไร พี่ข้าทั้งคนนะ รามสุระอยากจะตวาดกล้าวเช่นนี้ใส่หน้านัก หากแต่มีก้อนเหนียวหนืดมาอุดรั้งที่ลำคอ ไร้ซึ่งถ้อยคำที่จะเอื้อนเอ่ยออกไป ได้แต่ยื่นมืออันสั่นเทาไปรับขวานเพชรมาไว้ในมือ นี่เกิดเหตุอาเพศใดกัน กว่าจะเข้าใจว่าเกิดเรื่องอันใดก็ใช้เวลานานพอดู เหตุเพราะรามสุระไม่อาจประคองสติสัมปชัญญะให้มั่นคงได้ การที่พี่ชายร่วมสายโลหิตหายตัวไปทำให้เขาสติไม่สมประดี แม้ในเพลานี้ก็ยังประคองสติไว้ให้มั่นไม่ได้ แต่ก็นับว่าดีขึ้นกว่าก่อนหน้านั้นโข ก่อนจะรับรู้เรื่องทุกอย่าง เหตุที่รามนเรศถูกเรียกตัวไปเข้าเฝ้าพระอิศวรกลางดึก ก็เพราะดวงแก้วมณีอันเป็นดวงแก้วศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธามอบพรให้กับผู้ที่เอ่ยขอถูกลักขโมยไปจากวิมาน โดยไม่มีผู้ใดรู้เลยว่าใครขโมยไป และขโมยไปด้วยการใด แต่จะด้วยเหตุผลกลใดก็ตาม พระอิศวรก็ต้องการดวงแก้วกลับคืนถึงได้มีบัญชา ให้เหล่ายักษาผู้ดูแลจากวิมานไปตามตัวหัวขโมยให้พบ หากทว่า พระองค์ไม่ต้องการให้เป็นที่เอิกเกริกจนวุ่นวายกันทั้งสวงสวรรค์ดังเช่นคราวของนางเมขลา จึงได้สั่งให้เหล่ายักษ์ไปตามตัวเท่านั้น หาได้บอกกล่าวกับบรรดาเทพาอย่างที่ควรจะเป็น รามนเรศเป็นผู้พบเจอเทวดาหัวขโมยเป็นคนแรก ด้วยเห็นแสงประกายของดวงแก้วมณีผ่านจากก้อนเมฆพลันก็เจรจาให้ฝ่ายนำดวงแก้วกลับมาคืน หากแต่ได้รับการปฏิเสธ อีกทั้งยังถูกยั่วโทสะจึงมีเหตุให้วิวาทกัน เทวดาผู้นั้นใช้ดวงแก้วมณีส่องแสงวิบวับหลอกล่อ ขณะที่รามเรศขว้างขวานเพชรหมายจะสกัดไม่ให้หลบหนีก่อนจะพลาดท่าถูกแสงจากดวงแก้วมณีแยงตาขณะเหาะ ทำให้ลำตัวกระแทกเข้ากับเขาพระสุเมนเสียเต็มแรง จากนั้นก็ร่วงหล่นตกจากสวรรค์และหายสาบสูญดังเช่นรามสุระได้ยินคำกล่าวขาน เมื่อได้ฟังความจนสิ้น รามสุระก็ขุ่นแค้นเสียจนพลั้งปาก ข้าจะเป็นผู้ไปเอาดวงแก้วมณีกลับคืนมา ไม่เพียงแต่พลั้งปากเท่านั้น ยังคิดจะทำจริงอีกด้วย แต่นั่น ไม่อาจทำให้เหล่ายักษาซึ่งได้รับมอบหมายหน้าที่จากพระอิศวรไว้วางใจได้เลย อย่างเจ้ารามสุระนะหรือจะไปต่อกรกับเทวาผู้นั้นได้ จะเป็นเหยื่อให้ถูกรังแกเสียละสิไม่ว่า แม้จะไม่มีซึ่งคำพูด แต่รามสุระก็รู้ว่าตนถูกดูแคลน เพราะร่างกายเหมือนกับเทวดากึ่งยักษ์มากกว่าเป็นยักษ์โดยแท้ อีกทั้งยังแลดูบอบบาง จึงทำให้ไม่มีผู้ใดเชื่อใจว่าจะสู้กับผู้ใดได้ และเขาเอง ก็หาได้เคยรบรากับเทวดาองค์ใดมาก่อนด้วย ขวานเพชรเองก็หาเคยได้หยิบใช้ แต่เพื่อแก้แค้นให้กับผู้เป็นพี่แล้ว ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดเขาก็จะทำทั้งสิ้น ยักษ์หนุ่มเหาะเหินไปยังบริเวณที่รามเรศร่วงหล่น ดันด้นลงไปยังเมืองมนุษย์ ออกตามหาพี่ชายไปเสียตัว บางครั้งก็คร่ำครวญร่ำไห้อย่างท้อใจ เมื่อไม่พบแม้แต่ร่องรอยของรามเรศ เสียงนั้นดังไปถึงสวงสวรรค์ การคร่ำครวญของยักษ์หนุ่มถึงพี่ชายที่จากไป ช่างชวนให้น่าสังเวชใจยิ่งนัก แม้แต่พระอิศวรจะปลอบประโลมแต่ก็หาได้ทำให้รามสุระหายขุ่นแค้นใจได้ อีกทั้งยังไม่ลดราที่จะตามหาพี่ชาย ต่อให้ตาย ขอให้ได้พบเจอร่างก็ยังดี รามสุระบอกกับตนเองไว้เช่นนั้น